ที่สุดของสินค้า
ที่สุดของสินค้าจำนวนการบริโภคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต่อคนสูงเป็นอันดับหนึ่งของโลก คนเกาหลีหนึ่งคนบริโภคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสูงถึง 74 ซองต่อปี ความรักที่คนเกาหลีมีต่อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสูงมากถึงขนาดนี้ แต่ว่า เมื่อก่อนฉันทานบ่อยมากเลยค่ะ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทานแล้วเพราะห่วงเรื่องสุขภาพนะคะ อร่อยก็จริงค่ะ แต่ฉันกังวลตรงที่มันไม่ดีต่อสุขภาพนี่แหละค่ะ แฮมเบอร์เกอร์กับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถือเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อว่าไม่ดีต่อสุขภาพมาก และนี่คือสิ่งที่เราจัดเตรียมเพื่อกลุ่มคนเหล่านี้ค่ะ รู้จักบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่มีเฉพาะที่อะโทมี่กันไหมคะ เลิกอคติคิดว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นแค่อาหารขยะได้แล้วค่ะ เรามารู้จักบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพ อย่างอะโทมี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันดีกว่านะคะ หรือจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป วันนี้คงลงเอยที่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป สวัสดีค่ะ ชาวอะโทมี่ทุกท่าน ดิฉันนักข่าวโอชิยองค่ะ วันนี้ฉันร้องเพลงเปิดรายการขนาดนี้ บางคนก็คงจะเดาออกแล้วใช่ไหมคะ ว่าที่สุดของสินค้าที่เราจะไปทำความรู้จักกันวันนี้ ก็คืออะโทมี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพนั่นเอง แต่จะเป็นที่สุดของสินค้าสมชื่อจริงหรือไม่ วันนี้ฉันจะเข้าไปชิมให้รู้กันไปเลย ไปกันเลยค่ะ วันนี้เรามากันที่แซรมฟู้ดบริษัทคู่ค้าที่ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูประดับพรีเมียมที่หาได้ที่อะโทมี่ที่เดียวเท่านั้น ว้าว ได้กลิ่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหอมๆตั้งแต่ทางเข้าเลยนะคะเนี่ย ว่าแต่กลิ่นมันมาจากไหนกันนะคะ พอตามกลิ่นหอมๆที่ลอยมาเย้ายวนใจถึงหน้าประตู กลับเจอภาพที่ทำเอาพิธีกรของเราถึงกับอึ้ง เพราะในออฟฟิศพนักงานต่างกำลังตั้งใจทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันอยู่นั่นเองค่ะ จะบอกว่าเป็นเวลามื้อเที่ยงก็จะดูเร็วไปหน่อยนะคะ ทำไมทุกคนถึงอู้งานมานั่งทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตั้งแต่เช้าแบบนี้ล่ะคะตอนนี้พวกเรากำลังตั้งใจทำงานกันอยู่ค่ะคุณกำลังทำงานงั้นเหรอคะ ใช่ค่ะ การกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็ถือเป็นงานงั้นเหรอ มีคนบอกว่าการกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็ถือเป็นงานจริงเหรอคะ
ครับ จริงครับ เราจะสุ่มเลือกขึ้นมาเพื่อตรวจสอบรสชาติสีความหยักและความยืดหยุ่นของเส้นครับ
ความจริงแล้วที่นี่ก็คือห้องประเมินคุณภาพทางรสสัมผัส โดยทางบริษัทจะให้ผู้ตรวจสอบหลายคนมารวมตัวกันทำการประเมินและตัดสินรสชาติของผลิตภัณฑ์ ซึ่งพวกเขาจะต้องมาประเมินคุณภาพทางรสสัมผัสของอะโทมี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในห้องนี้ทุกวัน แต่ว่าเดี๋ยวก่อนค่ะ พวกเขาจะสามารถแยกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปด้วยรสชาติได้หรือไม่ งั้นเรามาทดสอบพวกเขาด้วยกันดีกว่า เรามาทดสอบกันว่าพวกเขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจริงหรือเปล่าด้วยการทดสอบตามหากูรูบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปวู้
เฮ้
<laughs> ผู้เข้าแข่งขันวันนี้มีอะไรจะพูดก่อนไหมคะ ทั้งการทดสอบและการประเมินไว้ใจฉันได้เลย สู้สู้สู้ตาย คิมจินกยอง ทีมตรวจสอบคุณภาพจากแซโรมฟู้ด
ผมผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาตลอด 17 ปี ผมแยกออกแน่นอน fighting
หัวหน้าแผนกอิมบยองอกฝ่ายผลิตแซโรมฟู้ดการแข่งขันนี้เดิมพันด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีของเหล่านักวิจัยอะโทมี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ชักจะตื่นเต้นแล้วสิคะ เราได้เตรียมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป 4 ชนิด วางไว้ข้างหน้าทั้งสองท่านแล้ว เชิญทานและเขียนคำตอบได้เลยค่ะ การทดสอบหาผู้เชี่ยวชาญเรื่องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป มาดูกันว่า พวกเขาจะเป็นกูรูด้านบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจริงหรือไม่ ตอนนี้ทั้งสองท่านก็เขียนคำตอบเสร็จแล้วนะคะ โชว์คำตอบได้เลยค่ะ โอ้โห คำตอบของทั้งสองท่านเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ แต่ คำตอบของทั้งสองท่านจะถูกต้องหรือไม่ เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เฉลย ว้าว ทั้งสองท่านตอบถูกหมดเลยล่ะค่ะ ทีนี้เราก็สามารถทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ทั้งสองท่านเป็นผู้ผลิตได้อย่างสบายใจแล้วนะคะ ขอการันตีว่าทั้งสองท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตัวจริงค่ะวู้ <laughs> เราไปกันต่ออีกที่หนึ่งดีกว่าค่ะ เอ๊ะ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ล่ะคะอ๋อฉันกำลังเตรียมวัดระดับความเค็มของผลิตภัณฑ์อยู่ค่ะฮะดีเลยล่ะค่ะ ฉันรอมานานแล้วถ้างั้นฉันขอชิมด้วยคนได้ไหมคะ
อ๋อได้สิคะได้
<laughs> ในที่สุดฉันก็มีโอกาสได้ชิมอะโทมี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกับเขาแล้วล่ะค่ะ ลองทานได้เลยนะคะ เส้นมันเด้งดึงมากเลยล่ะค่ะ อ๋อ เพราะเราผลิตจากแป้งมันฝรั่ง จึงทำให้เส้นยิ่งนุ่มและเด้งขึ้นค่ะ มันอร่อยมาก จนวางตะเกียบไม่ลงเลยล่ะค่ะ ว้าว น้ำซุปก็มีความเข้มข้นและกลมกล่อมมากเลย นี่ทำจากผักจริงๆเหรอคะ อ๋อ ใช่ค่ะ เราไม่ได้ใช้ส่วนประกอบจากเนื้อหรือสารชูรสเลยนะคะ ใช้แค่ผักในการทำน้ำซุป 100% เลยค่ะ งั้นขอเพิ่มอีกหน่อยนะคะ <laughs> อร่อย อะโทมี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบะหมี่มังสวิรัติที่ทำจากมันฝรั่ง ตัวเส้นผลิตจากแป้งมันฝรั่งของประเทศเกาหลี โดยใช้มันฝรั่งถึง 5 ลูกทำให้เส้นมีความเด้งดึง ส่วนผักอบแห้งอย่างเห็ดหอมต้นหอมแครอทสาหร่าย ก็เป็นผลผลิตในประเทศเกาหลี แม้แต่ผงน้ำซุปก็ใช้พริกป่นเกาหลี เพื่อเพิ่มความเผ็ดให้กับน้ำซุป และยังมีส่วนผสมของเส้นใยอาหาร จากกะหล่ำปลีถึง 450 กรัมอีกด้วย อะโทมี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ใช้เฉพาะผลผลิตทางการเกษตรในประเทศเกาหลี โดยไม่ใส่สารชูรส รสชาติอร่อย แถมยังดีต่อสุขภาพอีกด้วยจริงๆ แล้วบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแค่ทำให้อร่อยอย่างเดียวก็ได้แล้ว มีเหตุผลอะไรที่ต้องทำให้ดีต่อสุขภาพด้วยล่ะคะ
เป็นเพราะปรัชญาของอะโทมี่นะครับ ที่มุ่งเน้นผลิตสินค้าที่มีคุณภาพเพื่อให้ลูกค้าได้บริโภค กับความมุ่งมั่นของแชรมฟู้ดที่ต้องการผลิตอาหารที่อร่อยปลอดภัยด้วยวัตถุดิบที่เป็นเกษตรอินทรีย์ในประเทศเกาหลีครับ
อืม อืม
จึงกลายมาเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมันฝรั่งที่ผลิตขึ้นเพื่อให้ทั้งครอบครัวสามารถบริโภคได้อย่างปลอดภัย
อืม
และดีต่อสุขภาพครับ
อ๋อ อะโทมี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ผ่านขั้นตอนการตรวจสอบอย่างละเอียดยิบตั้งแต่เส้นไปจนถึงผงน้ำซุป ระบบควบคุมคุณภาพและสุขอนามัย เป็นระบบที่ใช้ตรวจสอบผลิตภัณฑ์ของอะโทมี่ และยังมีการตรวจสอบเป็นระยะเพื่อรักษาและควบคุมคุณภาพที่ดีที่สุดเอาไว้ พอเข้ามาในไลน์การผลิตแบบนี้จะเห็นได้ว่าสะอาดมากเลยล่ะค่ะ ว่าแต่การควบคุมคุณภาพและสุขอนามัยของอะโทมี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีความพิเศษยังไงคะ
สำหรับผลิตภัณฑ์ของอะโทมี่การควบคุมคุณภาพและสุขอนามัยถือเป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก ทางสแรมฟู้ดของเราจึงร่วมมือกับบริษัทที่ปรึกษาด้านเทคโนโลยี ในการตรวจสอบและรับรองระดับสากล โดยจะทำการควบคุมคุณภาพและสุขอนามัยทุกๆไตรมาสครับ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมังสวิรัติที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม ทำยอดขายได้ถึง 450,000 กล่องต่อปี หรือประมาณ 10,000 ล้านวอนต่อปี แซรมฟู้ดตั้งใจพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ พร้อมกับคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอยู่เสมอ จึงทำให้คุณภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง และยังคงมุ่งมั่นที่จะวิจัยต่อไป ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ นอกจากอะโทมี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็ยังมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจาจัง ที่ผลิตจากข้าวและมันฝรั่งเกาหลี และยังไม่มีสีผสมอาหารอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมันฝรั่งแบบถ้วย ที่ใช้มันฝรั่งและข้าวสาลีเกาหลีในการผลิตรวมถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปชนิดต่างๆอีกมากมาย ล่าสุดก็กำลังจะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสอ่อนที่แม้แต่เด็กก็ทานได้ วางจำหน่ายเร็วๆนี้อีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นที่สุดของสินค้าที่ทุกคนสามารถบริโภคกันได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีและประสบการณ์กว่า 10 ปี พร้อมกับคุณค่าของ Absolute Price Absolute Quality ของ Atomy กำลังจะไปหาทุกท่านแล้วครับ
บะหมี่กึ่งสำเร็จที่ทั้งอยาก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 และแสนอร่อย บะหมี่กึ่งสำเร็จที่ทั้งเด้งดึงเด้งดึงและแสนอร่อย ตอนนี้ชาวอะโทมี่คงหายสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของอะโทมี่นั้นดียังไง พอได้มาดูถึงที่ขนาดนี้ถึงได้รู้ว่าอะโทมี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นอาหารที่สามารถทานกันได้ทั้งครอบครัวจริงๆ ที่สุดของสินค้าอะโทมี่กึ่งสำเร็จรูป ขอให้ทุกท่านทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมันฝรั่งและมีสุขภาพที่ดีไปพร้อมๆกันนะคะบ๊ายบายค่ะ